สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ มีอิทธิพลของไพ่พระนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะนะคะ มีเรื่องของการเรียนการศึกษา การไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวรวมถึงนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ได้สร้างบุญสร้างกุศล มีเรื่องของการปฏิบัติธรรมค่ะ หรือมีการทำบุญใหญ่ในช่วงนี้ด้วยนะคะ เป็นไพ่แคล้วคลาด เป็นไพ่ที่จะมีผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาดูแลหรือเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือในช่วงนี้ด้วยนะคะ เห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทาง บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน เดินทางไปเรียนต่อ หรือมีข่าวดีด้านการเรียนการศึกษานะคะ ซึ่งก็จะเข้ามาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันค่ะ การทำงานในช่วงนี้ยังส่งผลในด้านดี ถึงแม้ว่าในช่วงนะคะ ต้นเดือนอาจจะมีเรื่องของความติดขัดบ้าง คือบางคนกำลังเรียนอยู่แล้วกำลังทำแบบฝึกงานน่ะนะ หรืออยู่ในช่วงที่เป็นรอยต่อกับเรื่องของทั้งการเรียนกับเรื่องงานด้วยนะ ในช่วงต้นเดือน มันก็อาจจะมีปัญหานะคะ หรือว่ามีอุปสรรคบ้างในช่วงต้นเดือน แต่มองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วจะมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานนะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะทำให้เกิดแรงกดดันบ้างค่ะในช่วงต้นเดือนค่ะ แต่มองว่าตำแหน่งของหัวหน้ายังเป็นตำแหน่งที่ให้โอกาส แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราควรเข้าหามากๆในช่วงนี้นะ จะทำให้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่าอิทธิพลของไพ่8เหรียญนี่เป็นไพ่การเงินสวยอยู่แล้วนะ ถือว่าเรื่องของรายได้การเงินยังส่งผลดี เพียงแต่ว่าในช่วงกรกฎาคมนี้จะมีคนเข้ามาขอการช่วยเหลือนะ เข้ามาขอหยิบยืมเงินค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะ หรือการหมุนเงินไม่ค่อยทันในช่วงต้นเดือนนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของเรื่องลูกเรื่องบริวารนะ หรือตำแหน่งของลูกค้าต่างๆ เรื่องของการเงินการทำบัญชีต่างๆ ในช่วงต้นเดือนต้องระวังนะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะ ขอหยิบยืมเงินในช่วงนี้แหละ ยังต้องระวังอยู่นะคะ ฉะนั้นการหมุนจ่ายเงินในช่วงต้นเดือนจะค่อนข้างมากค่ะ มองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว ในเรื่องของการเงินต่างๆ จะเริ่มดีมากขึ้นนะคะ แต่ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ หรือคนไหนที่ทำงานด้านการเงินการบัญชีเนี่ยก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำบัญชีให้ดีด้วย ไม่งั้นนะคะ อาจจะมีผลกระทบเรื่องของรายได้ได้ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะ รวมถึงนะอาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ช่วงต้นเดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ มองว่าสู่กลางเดือนเข้าไปแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักหรือข่าวดีด้านความสัมพันธ์ด้านนี้จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ในช่วงนี้ก็ต้องระวังปัญหาด้านการเงิน ปัญหาความหึงหวงกัน ปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ หรือเรื่องของการเงินต่างๆนี่อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ อันนี้ต้องไปปรับกันให้มากนิดนึงนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้มองว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพได้นะคะเพียงแต่ว่านะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนกับยังเห็นไพ่คุณหมออยู่นะถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรก็จะฟื้นตัวได้เร็วรวมถึงจะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะเข้ามาดูแลค่ะหรือเข้ามารักษาให้นะคะแต่สิ่งที่ยังต้องระวังคือปัญหาการปวดกระดูกต้นคอนะคะปวดกระดูกไขสันหลังค่ะรวมถึงนะคะการทำงานนะคะของช่วงล่างคือคุณสุภาพสตรีนี่คือมดลูกช่วงล่างนะคะแล้วก็คุณสุภาพบุรุษก็เหมือนกันอวัยวะสืบพันธุ์นะคะปัญหาเรื่องของแบบ ช่วงล่างนี่ต้องระวังแล้วกันนะคะไส้เลื่อนต่างๆนี่ต้องรอบคอบนิดนึงปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ฉันนะคะอาจจะต้องแบบไปตรวจสุขภาพนะก็จะได้มีเรื่องของการดูแลหรือรักษาตัวเองนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะก็มองว่าคนที่เกิดราศีมังกรนี้นะคะมีอิทธิพลของไพ่นะคะที่มีความกังวลใจกับเรื่องของการเงินบ้างคือบางคนอยู่ในช่วงที่อาจจะกำลังไปเรียนต่อหรือนะคะบางคนก็อาจจะกำลังวางแผนให้ลูกไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงที่การเงินอะไรมันยังไม่พร้อมบ้างนะคะแต่มองว่ามีโอกาสไหมที่จะประสบความสำเร็จก็มีนะคะเพียงแต่ว่าต้องไปวางแผนการเงินนิดนึงหรือแม้แต่คนที่เกิดราศีมังกรเองเนี่ยเรื่องของเงินเก็บนะคะเรื่องของเงินฝากนะที่เราฝากเอาไว้นานๆเนี่ยแต่มันไม่ได้เกิดดอกผลหรือไม่ได้เกิดกำไรเนี่ยอาจจะต้องนะคะวางแผนในเรื่องของการบริหารการเงินให้ดีมันจะได้เกิดกำไรมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีนะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรือให้ข้อมูลการตัดสินใจในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของข่าวด้านเอกสารเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จค่ะการเงินก็รายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเรียนการศึกษาหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหรือบางคนก็ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะคะฉันอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะมีดวงพบรักต่างวัยแต่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นน่ะจะต้องค่อยเป็นค่อยไปมันยังไม่ชัดเจนในช่วงนี้มันยังมีความแตกต่างกันอยู่ก็ให้ไปปรับส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่ความคิดแตกต่างกันอันนี้ก็ต้องไปปรับกันนะคะในช่วงนี้แล้วก็เติมความหวานกันให้มากรวมถึงเดือนนี้นะคะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะหรือไปสร้างกุศลให้เยอะค่ะบุญตรงส่วนนี้นะคะจะเข้ามานะคะช่วยดูแลค่ะหรือเข้ามาทำให้เกิดในเรื่องของความราบรื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคนไหนที่มีความคิดที่จะไปเรียนไปศึกษาต่อนะคะถือว่าส่งผลดีค่ะอาจจะไม่ใช่การเรียนระยะยาวเป็นการเรียนแบบคอร์สสั้นๆนะอันนี้ถือว่าจะเกิดประโยชน์นะคะหรือว่าคนไหนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปเรียนต่อดีไหมอันนี้มองว่าเป็นเรื่องของหนทางที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ไปส่งผลดีกับเรื่องของการงานในอนาคตหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะจะให้ คำแนะนำนะคะเป็นอย่างดีนะ ส่วนคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นมากนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะถูกโปรโมทนะคะหรือถูกบรรจุในช่วงนี้ด้วยแม้แต่คุณสุภาพบุรุษนี่ก็ดวงนารีอุปถัมภ์หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องทำงานกับคุณสุภาพสตรีนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานค่ะถือว่าส่งผลดีนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่จริงๆเป็นไพ่คนโสดแหละยังให้ความ มุ่งมั่นกับเรื่องของงานอยู่นะแต่ถ้าถามว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเดือนนี้มันมีไพ่ความรักนะก็มีดวงที่จะพบรักนะคะต่างเพศหรือเพศเดียวกันนะคะรวมถึงพบรักจากการทำงานแต่อยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะจะต้องค่อยเป็นค่อยไป ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักหรือความสัมพันธ์ต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานเป็นเดือนที่จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแล้วก็มีข่าวดีนะคะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆรวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆก็จะเข้ามาด้วยค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเงินที่มาจากทางไกลนะหรือมีข้าวของมีค่าเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีดวงที่จะพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ดีมากๆในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่ายังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะในเรื่องของการทำงานก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะรวมถึงนะคะในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการต่างๆนะคะก็ยังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะอาจจะมีแรงกดดันบ้างนะแต่ถือว่าการลงไปดูงานหรือการแบบลงไปเคลียร์ในเรื่องของปัญหาต่างๆหรือการควบคุมในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะเกิดความแบบสำเร็จมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของนะคะการเงินเนี่ยนะคะมองว่ารายได้ยังส่งผลดีแต่เดือนนี้ยังต้องรัดเข็มขัดอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคะก็เป็นที่ผลของให้เพื่อนแหละนะคะก็ควรที่จะคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนหรือว่าเพื่อนอาจจะแนะนำในเรื่องของความรักมาให้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเติมความหวานให้กันบ้างแล้วก็ปัญหาเรื่องเพื่อนของอีกฝ่ายนึงเนี่ยอาจจะเข้ามากระทบกันบ้างในช่วงนี้นะฉันอาจจะต้องไปปรับหรือต้องทำความเข้าใจกันให้มากค่ะคนที่เกิดวันพุธถ้าอยู่ในช่วงที่ว่างงานอยู่เพื่อนนี่แหละจะแนะนำในเรื่องของการทำงานมาให้นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อมองว่าถูกโฉลกนะคะแต่ว่าเรื่องของการทำงบเรื่องของการทำแบบรายละเอียดกับเรื่องของตัวเลขบัญชีต่างๆนี่ต้องรอบคอบไม่นั้นมันจะตกหล่นนะอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับเรื่องของความรับผิดชอบแล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องแบบรีบปิดงบปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยุ่งๆเหนื่อยๆอ่ะช่วงนี้เราก็ต้องทำให้ละเอียดนิดนึงนะคะแต่ถ้านะคะไม่ได้ทำงานนะคะอาชีพนะคะด้านนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังกับเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะถูกนะคะกีดกันค่ะนะคะหรือถูกแบบแบ่งแยกออกไปอ่ะนะคะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะเกิดความไม่ลงตัวแล้วก็ปัญหากับเพื่อนเนี่ยนะคะหรือปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะยังต้องระวังอยู่การเงินในช่วงนี้หมุนจ่ายเยอะค่ะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะจับแพ้ชนแกะนะรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมเงินในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นยังต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้มากส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะเพราะว่ามีปัญหาเยอะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันก็ไม่พ้นเรื่องการเงินนี่แหละแล้วเดือนนี้ก็ต้องระวังสุขภาพด้วยคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะอาจจะเจ็บๆออดๆแอดๆมาแล้วนะคะประมาณ 1-2 เดือนนะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องฟื้นฟูในเรื่องของร่างกายสุขภาพของตัวเองให้เยอะหน่อยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะถือว่ายังเจออิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนและการโยกย้ายกับเรื่องงานเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานก็คือย้ายตามเพื่อนนั่นแหละนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่ายังเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลดีอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้ยังส่งผลดีค่ะนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคนโสดเนี่ยนะมีคนเข้ามานะแต่ว่านะคะยังเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะยังลังเลแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ให้ระมัดระวังความหึงหวงกันในช่วงนี้นะคะ ให้ปรับกันให้มากนิดนึงนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสำเร็จด้านการทำงาน มีการสอบผ่าน มีการบรรจุผ่าน หรือมีการถูกโปรโมทในช่วงนี้นะคะ รวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ น่าที่จะเข้ามานำข่าวดีให้ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศเกิดขึ้นด้วยนะคะ การเงินที่รายได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยนะคะ ก็เป็นความรักที่มีโอกาสจะพัฒนานะคะ แล้วก็คนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกด้วยนะ บางคนมีการตั้งครรภ์หรือแม้แต่ลูกอาจจะมีความสำเร็จ หรือมีโอกาสเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นเป็นเดือนแห่งความสุขค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอังคารนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ค่ะ แล้วก็วันเสาร์นะ วันพุธ แล้วก็วันศุกร์นะ วันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกงานเนี่ยที่ทำเป็นคู่ยังต้องระวังนะคะ อาจจะมีเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะทำให้งานอาจจะสะดุดได้ในช่วงนี้เราก็ไปรอบคอบกับเรื่องของการทำงานหรือการร่วมหุ้นกัน หรือแม้แต่เรื่องของการทำงานประสานกันเป็นคู่ก็ต้องระวังด้วยในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีงานเร่งๆด่วนๆเข้ามา หรือแม้แต่ในเรื่องของงานบางส่วนที่เราต้องทำคนเดียว หรือความรับผิดชอบที่มันเกิดขึ้น แล้วเราต้องทำคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ในช่วงนี้ก็ยังเตือนให้ระวังกับเหตุไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็ยังเตือนนะคะ เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะของคนในครอบครัวอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องลูกนะคะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นยังต้องแบบระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้มาก แล้วก็ปัญหาเรื่องเอกสารหรือการถูกปรับบางอย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยทำให้เรื่องของการเงินอาจจะเกิดค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปวางแผนแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่จุดเทียนนะคะ ก็บอกว่าความรักยังไม่เด่นนะ ความรักที่มันยังมีอิทธิพลของไพ่ที่แบบยังไม่ชัดเจนนะคะไพ่ใบแรกมันก็เป็นไพ่ที่แบบว่าส่งผลเสียในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ความไม่เท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์ รวมถึงนะอิทธิพลของไพ่ที่ถูกไล่ออกจากสนามอ่ะมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่พัฒนายาก แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะยังต้องระวังอยู่นะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่ยังเตือนอยู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยการ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ได้ทำตามกฎตามกติกานะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงอ่ะหรือไม่มีความรับผิดชอบตรงส่วนนี้อาจจะเป็นประเด็นนะทำให้เรื่องของชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวไม่ลงตัวค่ะอันนี้ให้ไปปรับแล้วกันส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่เป็นเดือนที่คนราศีมังกรยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นี่ไพ่จุดเทียนบอกนะแล้วก็ยังเป็นเดือนที่เหมือนกับกำลังควบคุมอาหารกำลังลดน้ำหนักหรือกำลังแบบออกกำลังกายกำลังจะออกไปวิ่งอ่ะนะหรือทำกิจกรรมต่างๆด้วยซึ่งยังเห็นในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายหรือศักยภาพตรงส่วนนี้ด้วยนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบควบคุมเรื่องของอาหารจดแคลอรี่ต่างๆนะคะแล้วก็ควบคุมในเรื่องของการกินด้วยนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้ถือว่าสุขภาพยังดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ